วัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรัติกรหาบลีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะอยู่อนุบาล1/3แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรัติกรหาบลีค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรัติกรค่ะ
10แล้ว ชื่อเล่น10รอบที่10ละ
ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
รอบสุดท้าย
หนูชื่อเด็กหญิงดีรัติกรหามาลือค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงดีรัติกรหามาลือค่ะ
ประโยชน์ได้แล้ว ประโยชน์ได้แล้ว
ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ
ประโยชน์ลูก ประโยชน์
แล้วไม่10 ครั้งเลย
10แล้วลูกแม่นับจริงๆอ่ะประโยชน์เร็ว
ไม่ใช่แม่แม่นะสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรัติกรหาบรรลือ ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรัติกรหาบรรลือค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ
อยู่อนุบาล
1/3ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรัติกรหาบรรลือค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรัติการค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรัติการหาบ้านลือค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรัติการหาบ้านลือค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรัติกรหาบันลือค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรัติกรหาบัลลือค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ใช่อันนี้ก่อนอันนี้
มันยากลูกมันยากนี่มันยาก
ทำไมอ่ะ
อ่ะมือแม่มันสั้น
ใกล้ครบ10แล้ว
เอาเร็วๆสวัสดี
ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรัติกรหาบลือค่ะ
อนุบาลด้วยนะ
ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ อยู่อนุบาล1/3ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดีรัติการหาบรรลือค่ะ
ประโยชน์เลยนะ
ชื่อเล่นชื่อน้องกีตาร์ค่ะ อยู่อนุบาล1/3ค่ะ
ประโยชน์
ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำ น้ำผลไม้ปั่น 1. รู้จักการทำน้ำผลไม้ปั่น 2. รู้จักการทำงานเป็นกลุ่ม 3. รู้จักการทานผลไม้ทำให้ร่างกายแข็งแรง 4. รู้จักการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้า
เก่งจัง